สบายดีทุกคนวันนี้ฝนตกแฮงขนาดเลย เดี๋ยวสิพามาเบื้องหลังฝนตก ฝนตกแฮงแบบ กกมะฮุ่งอีหยังก็เกือบหักทุกคนเอ้ย มื้อนี้ฝนตอนเช้านั่นแต่บ่ตกเด้แดด แต่พอแบบบ่ายๆมาเนี่ย ตอนประมาณสามโมงครึ่งเนาะฝนตกแฮงขนาดเลยทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกกมะฮุ่งเกือบหักแม่นมันหักแล้วบ่จัก โอ้ย เออ <laughs>
ฝนตกสะใจมาก
สะใจมาก โอ้ยทุกคนเกือบหักกกมะฮุ่งอ่ะ นี่เนาะหักมันเกือบโค่น นี่นะโอ้ เกือบหัก มันเอ็นมาพีเลย ฝนลมแห้งอีหลีได้มื้อนี้ ต้นนี้มันตายละ นี่เนาะเออเว้ย แต่หมากมันก็หลายเนาะ กกดอกไม้ก็เกือบหักทุกคน ถนนแบบชุ่มชื่น <laughs> ตกแห้งดีถ้าแบบว่าตกโดนนี่คือสิแบบ ท่วมอยู่ดอก อืม ยังมืดๆอยู่ไหนนี่ ตอนนี้ก็ห้าโมงแต่ว่ามันมืดแล้ว อืมผักกะเพราคือสิดีใจเนาะได้ฝน พู้นน่ะทุกคนอ้ออันนี้หักหมดเลย นี่ ลมแฮง <laughs> หักเบิดหักเบิดไอรินเอ้ย เห็นว่านี่ หักไปเลยลมแฮงขนาด ต้นไม้ ต้นดอกไม้นั้นเกือบหัก ไอรินสบายดี <laughs> สบายดีไอรินขี้ดื้อ ไอรินขี้ดื้อ ไอรินขี้ดื้อ นี่ไง นี่ไง ไอรินขี้ดื้อเด้เหมือนนี้เนาะ ไอรินขี้ดื้อ เอ๊ะนี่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 อ๋อนะป้า ป้าป้า ป้า บายบาย บายบาย ว้า เออพ่อน้องไอรินกำลังซ่อมอยู่หนูนะ เพราะว่าลมแห้ง มันหักเลยน็อตมันหลุด ดูดอันนี้ก็หลุด ไปใส่ลูก อย่าติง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  อย่าติงเข้าใจบ่ว่าอย่าติง นะยังมืดอยู่เด้อ อ่า
ระวังยุงเด้อยุง
เออ เออดูเห็นไหมพอซ่อม พอซ่อมหลังคา พอซ่อมหลังคาหลังคามันพัง พอขึ้นบันไดแล้ว บอกพ่อระวังเด้อระวังเด้อพ่อเด้อ พ่อระวังเด้อ หืม <laughs> ไอรินก็ได้ ดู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 ช่างดูช่าง ดูช่างช่างซ่อม <laughs> ไอรินอยากไปใส่ ไอรินอยากไปใส่ เห็นไหมพ่อเจาะ จูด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  เห็นไหม นี่เห็นไหมพ่อเอาเสาขึ้นมาแล้ว พ่อเสาขึ้นมาพ่อเจาะแล้วเจาะแล้วจู้ นั่นนั่นนั่น โอ้ เออตอนนั้นมันก็ลมแห้งขนาด จนย่าน <laughs> จนย่านเลยเนาะยืนเฮือนกับไอริน อ่ะอ่ะอ่ะ เสร็จแล้ว พ่อน้องไอรินซ่อมเสร็จแล้ว นี่
โอ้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 
<laughs> ไอรินงอแงแล้วเอาบายบายกันบายบาย
แล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว บายบายสบายดี สบายดีแล้วสบายดี อ่ะไปไปหาพ่อ
อืม อืมฝนตกไปไหน